พี่น้องคะ มื้อนี้สิพาตามหาใบตองพี่น้อง เราจะตามหาใบตองกันนะคะทุกคน ใบตอง พี่น้อง มีต้นผักเกษตรนำนี่ ยายรอ เจ้าอยากบ่ ต้นผักเกษตรดกดก สละละ นี่ เอามีดในถุงงามาตัดเลยตำๆ นี่
เอาบ่ เอาบ่ เอา
เออ เอา เอา เอาหมด มันเหลียงคักบ่
เออ คือก้อนก็ห่อได้อยู่
พุ่น พุ่น ใบทั้งเทิงพุ่นแหม เอิ้นแหละ บู๊ย ป่ากล้วย ป่ากล้วยพี่น้อง ปลากล้วย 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 มาเบิง มันก็มีค่ะ พี่น้อง มันแจวหรือว่ามันเทศของเฮาพี่น้อง อันนี้ เอ๊ะ นี่มันเคียอะไรนี่ ทำไมมันเหี่ยวแมวแต้วอย่างนี้ โอ้ย ต้นมะระขี้นก แล้งแห้งแล้วพี่น้อง เจ้าเบิ่งเอาพี่น้อง ต้นมะระขี้นกของข่อยก็เลยเหี่ยวเมาเต่าพี่น้อง เอ้ย ทำไง ต้นมะระขี้นกของเรามันโดนแดดร้อนพี่น้อง มื้อนี้ขนาดมื้อนี้บ่แดดเด้พี่น้อง นี่ ก็ยังได้ซ้ำนี่พี่น้อง ก็ยังเหี่ยวแมวแต้วแบบนี้ มันเกิดตามมีตามเกิดพี่น้อง นี่บ่ เขาอยู่ตามมีตามเกิด บ่มีผู้ใดมาหดให้เขา พี่น้องเอ้ย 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 ปลา คุณยายรอ ผสมเขาก็ตัด นี่ นี่เธอ เธอ นี่ นี่ มาตรงนี้ นี่ นี่ มาตรงนี้นี่ สองก้านสวยๆ สามก้าน สี่ก้าน โอ้ สวยๆ ค่ะ ปาดเอาโลด อย่าปาดอันจำแล้ว ปาดเพราะกลางๆ ขวนไหม เนี่ย เออ
เป็นกล้วยอีหยังสิห่อได้บ่
กล้วยน้ำว้าหมดเลย เออ โอ้ย หัวปีสมาเลยตูนแท้เนาะ ยาวอ่องซองแองแซงออกมานี่พี่น้อง มากล้วยมีจะเคี่ยบ่เบิ่งดู
เคี่ยกล้วยให้เพิ่นเบิ่ง
เบิ่ง เคี่ยกล้วยก็มีหางนกบ่นั่น เฮ้ย เฮ้ย จังใด โอ้ย แห้งแล้งหลาย แดดหลาย เป็นจั่งซี้
มาว่าผู้ใดมาหาตัดเอาใบตองกล้วย
เออ แม่นกล้วยน้ำว้าบ่ เธอมาเบิ่งหน่วยดูนี่ คือเป็นหน่วยจุ่มๆ จั่งซี้
บ่ออกดอกหน่วยใหญ่
นี่ นี่มันเป็นเหลี่ยมๆ จุ่มๆ จิ้มๆ แหม นี่ตัวนี้ ตัวนี้เฮาบ่ได้ตัดเอาดอก บ่แม่นดอก เฮาตัดเอาต้นเตี้ยตรงเตี้ยๆ นี่เธอ นี่ ตัดเอา พุ่นน่ะ กิ่งหนึ่ง
เป็นสี่เหลี่ยม
กล้วยอีหยังตานีตาแหนบ่ ตานีตา